ปีนี้เป็นปีแรกครับที่หุ่นยนต์จากวิทยาลัยการอาชีพ วิเศษชัยชาญแขวงเมืองวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง ได้เข้ามาถึงรอบสี่ทีมสุดท้ายของภาคกลาง ท่านประธานสิ่งประดิษฐ์ท่านผู้อำนวยการสืบพงศ์นะตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่าถ้าอยู่แล้วนะ ให้มารายงานตัวกับท่านประธานหุ่นยนต์ท่านผอ.วิมานะครับท่านผอ.สืบพงศ์
มาทำนี่หว่า
ปีนี้ เรามาดูหอยหลอดนะครับหอยหลอดทำเวลามาตรฐานแล้วนะครับสามสิบวินาทีกับทำคะแนนตะกร้า นะใน manual zone หอยหลอดกำลังจะโหลดหุ่นยนต์ collector ลงบนหุ่นยนต์อัตโนมัตินะเป็นอัตโนมัติโดย เอาละครับสิบคะแนนไม่ขอ retry นะครับ สตาร์ทออกไปแล้วหอยหลอดหอยหลอดแขวงเมืองวิเศษชัยชาญนะขอ retry หอยหลอดไปแล้วนะครับหอยหลอดเวลาดียังไม่ถึงนาทีเลยนะครับหอยหลอดเขาจะทำสถิติหนึ่งนาทีห้าสิบสี่วินาทีที่ลงใน เฟซบุ๊ก ได้หรือไม่นะครับ หอยหลอดขึ้นไปแล้วหอยหลอดขึ้นบนเกาะนะขึ้นบนเกาะเกาลูนหอยหลอดกำลังไปที่ภูเขากำลังไปที่ภูเขาที่ภูเขานั้นนะมีซาลาเปาตั้งอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับชั้นล่างชั้นล่างสีเขียวสี่ชิ้นชิ้นละสิบคะแนนชั้นกลางสีเหลืองสามชิ้นชิ้นละยี่สิบห้าคะแนนและชิ้นสุดท้ายหุ่นยนต์คัต collector ต้องต่อตัวยกตัวขึ้นสูงนะครับการยกตัวขึ้นสูงของหุ่นยนต์ทั้งสองทีมสองตัวนี้ไม่จำกัดการขยายร่างขยายได้ไม่จำกัดนะครับหอยหลอดกำลังจะ ทำ Pang On Dai Gat ได้หรือไม่นะครับพิชิตหอคอยซาลาเปาบนเกาะเกาลูนได้หรือไม่เวลาดีนะครับเวลาที่ลงใน เฟซบุ๊ก หนึ่งนาทีห้าสิบสี่วินาทีโอเวลาใกล้เคียง